ช่วงที่ราคาทองพุ่งแบบนี้ร้านทองต้องระมัดระวังเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นก็มีเหตุคนร้ายเข้าไปชิงทองในร้านทองที่อยู่ในห้างสรรพสินค้ากลางเมืองหาดใหญ่แล้วปรากฏว่าชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 ใช้เวลา 24 ชั่วโมงในการที่จะไปรวบตัวกลับมาได้ผู้ก่อเหตุอายุ 15 ปีเท่านั้นค่ะหลังก่อเหตุนั่งเครื่องบินจากหาดใหญ่มาลงดอนเมืองแล้วหลังจากนั้นก็มีการต่อรถกลับไปที่อุบลราชธานีค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้น 18:36 น.เมื่อวานนี้นะคะมาแบบนี้เลยค่ะแต่งกายชุดดำเข้ามาถือค้อนมาด้วยนะคะแล้วก็มากวาดเอาทองรูปพรรณน้ำหนักรวม 33 บาทไปมูลค่ามากกว่า 2,400,000 บาทค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากเกิดเหตุนะคะวันนี้ทางด้านของท่านรองผบ.ตร.ค่ะพลตำรวจเอกธัชชัยปิตะนีละบุตรนะคะลงพื้นที่ไปเรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีแล้วก็มีการไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยก่อนจะมีการเปิดเผยว่าขณะนี้คดีคืบหน้าไปมากเป็นที่น่าพอใจและสั่งการให้ภายในคืนนี้เองผลตรวจ DNA ของคนร้ายต้องแล้วเสร็จค่ะ
คดีตอนนี้เนี่ยทางภาค 9 ได้มีการสืบสวนขยายผลไปเป็นที่น่าพอใจครับ ตอนนี้เราก็ วันนี้ทั้งคืนครับทางสผ.จะต้องมีการเร่งการตรวจ DNA ในที่เกิดเหตุต่างๆปั่นออกมา
คือท่านให้เวลานะคะบอกว่าคืนนี้ผลตรวจ DNA ต้องแล้วเสร็จแต่ว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะตำรวจกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามสามารถสกัดจับผู้ก่อเหตุได้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอุบลราชธานีแล้วเป็นเยาวชนอายุ 15 ปีเท่านั้นนะคะอย่างที่บอกค่ะนั่งเครื่องบินจากอำเภอหาดใหญ่มาลงที่ดอนเมืองก่อนที่จะนั่งรถทัวร์ต่อมาที่อุบลราชธานีตอนนี้อยู่ระหว่างนำตัวไปสอบสวนขณะที่ทางด้านของท่านรองผบ.ตร.เองก็มีการลงพื้นที่ไปพร้อมกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9นะคะไปยึดทองกลับคืนมาได้ 30 เส้นเป็นสร้อยคอ 20 เส้นสร้อยข้อมืออีก 10 เส้นค่ะได้ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งบนถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ 5 ซอย 4 เขตเทศบาลนครหาดใหญ่โดยผู้ต้องหานะคะนำเอาทองทั้งหมดเนี่ยใส่เอาไว้ในถุงผงซักฟอกแล้วก็เอาถุงผงซักฟอกไปใส่เอาไว้ในกระเป๋าสะพายผู้หญิงเอาเสื้อดำมาปิดปกคลุมแล้วก็เอาไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าที่อยู่ในห้องพักของเพื่อนอีกทีหนึ่งซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นกลางเมืองหาดใหญ่เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ท่านผบ.ตร.จะมีการแถลงข่าวนี้ด้วยตัวเองค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ